สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ในกิจกรรมร่วมคิดร่วมทำหน่วยที่ 2 วัสดุและการใช้ประโยชน์นะคะ จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เล่มที่ 1 หน้า 48 นั่นเอง ค่ะ กิจกรรมร่วมคิดร่วมทำวันนี้นะคะ มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับขยะ เราลองมาอ่านกันดูนะคะ ถ้าเราทิ้งขยะทุกอย่างรวมกันในถังเดียว อาจทำให้วัสดุบางอย่าง ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ต้องถูกทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นจึงควรแยกขยะก่อนทิ้ง ให้ร่วมกันทำโปสเตอร์ เชิญชวน ให้เพื่อนๆ ผู้ปกครอง ทุกคนในชุมชนของนักเรียน ช่วยกันคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อใช้ประโยชน์จากวัสดุอย่างคุ้มค่านั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างโปสเตอร์กันเลยนะคะ โปสเตอร์แรกนะคะ เป็นตัวอย่างมาจากกลุ่ม CP Group นะคะ ซึ่งนำเสนอการแยกขยะยุคโควิด-19 ให้ถูกวิธี ดีต่อเราและโลกนะคะ เด็กๆสามารถดูตัวอย่างนะคะ การนำเสนอนะคะ การออกแบบโปสเตอร์ได้นะคะ มาดูชิ้นต่อไปค่ะ เป็นของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ แยกขยะก่อนทิ้ง ลดของเสีย ลดโลกร้อนนะคะ ก็จะมีรูปอธิบายนะคะ ให้เห็นตัวอย่างนะคะว่าขยะประเภทอะไรบ้างที่ควรจะแยกอย่างไรนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นของอบต.คลองยางจังหวัดกระบี่นะคะ มาแยกขยะกันเถอะ และทำให้เห็นชัดเจนว่าขยะแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นของกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะคะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนั่นเอง เป็นรูปแบบที่ง่าย แต่เห็นชัดเจนว่าเราควรทิ้งแยกประเภทอย่างไรนะคะ ตัวอย่างโปสเตอร์ จากการคิดสร้างสรรค์นะคะ โดยใช้ศิลปะฝีมือของพวกเราเองนะคะ มาแยกขยะกันเถอะนะคะ ต่อไปค่ะ แยกขยะให้ถูกที่ ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกถัง ควรแยกขยะให้ถูกประเภท และขยะลดง่ายแค่ช่วยแยกก่อนทิ้ง ภารกิจของนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ทำโปสเตอร์เชิญชวนให้เพื่อนๆผู้ปกครองชุมชนของนักเรียนช่วยกันคัดแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อใช้ประโยชน์จากวัสดุอย่างคุ้มค่านะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายภาพส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝากงานโปสเตอร์ไว้1งานนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ